ทุกคนดูนี่นะครับ โอ้โห ติดแน่น ตัวนี้จะเป็นแว่น clip-on กันแดดนะครับผมเป็นด้านในนะ ด้านในเนี่ยเป็นแว่นสายตายาวเลนส์สองชั้นนะ เลนส์บนมองไกล เลนส์ล่างอ่านหนังสือ ใส่เดินได้อ่านหนังสือได้ ใครที่ไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับ แต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัด อายุเข้าใกล้ สี่สิบ หรือ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะเม้นอายุมาได้เลยครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ เป็น clip-on กันแดดด้วยนะครับ ตัวนี้มี clip-on กันแดด แถมให้มาในตัวเลย โอ้โห เป็น clip-on แม่เหล็กที่แน่นมากดูนะครับ แน่นมาก แต่ว่า clip-on แม่เหล็กเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กดูดอยู่สองด้านนะครับผม ตัวด้านล่างเนี่ยมันอาจจะมีในส่วนของการ ประกบไม่ติดอยู่ข้างล่างนะ แต่ไม่มีผลกับการมองเลยนะครับ มองได้ปกติเลย แล้ว ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเลนส์รุ่นนี้นะ ของแว่นรุ่นนี้นะนะครับผมเลนส์มันเป็นเลนส์ออโต้นะครับ ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีเทาดำนะ มองไกลมองใกล้ข้อจำกัดของเลนส์สองชั้นนะ มันจะมองจอคอมไม่ชัดเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับออกแดดนะครับ เลนส์จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำนะครับ เป็นกันแดดให้ในตัวอีกต่างหากนะครับผม ออกแดดเลนส์ก็จะเปลี่ยนสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าแดดแรงมากๆ เอาไม่อยู่แล้วนะครับผมหรือนั่งในรถยนต์ เพราะว่านั่งในรถยนต์เนี่ยนะครับมันมีฟิล์มกรองแสงนะ เลนส์มันจะไม่เปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ ถ้านั่งอยู่ในรถยนต์นะครับ เราก็ ใส่ clip-on กันแดดเลย นี่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะช่วยกันแดดได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมสบายตา ลดการแพ้แสงแสบตา ลดการเกิดต้อแดดต้อลมได้ดีมากๆเลยนะครับผมจากราคาปกติหลากหลายพันนะวันนี้นะแบงค์เทามีทอนนะครับ เพียงลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้นะครับผมราคาโปรโมชั่นนะครับ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางกันไปเลย ลูกค้าพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ผมมีกล่องใส่แว่นผ้าไมโครไฟเบอร์ มีสายคล้องแว่นให้ด้วยครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะ มีหน้าร้านให้บริการนะครับ ตรวจวัดสายตา ตัดประกอบแว่นนะครับ รอรับได้เลยครับ